ยามเที่ยงเที่ยงค่ะ มื้อกลางวันค่ะ ปึ๊บ <laughs> ผัดผักค่ะ จะใช้ให้หมด พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ กินของที่อยู่ในตู้เย็นให้หมด <laughs> ผักเผือก ยังสดอยู่เลย <laughs> อืม หอม หอมหอม หอมค่ะ <laughs> กินให้อิ่มเลยผัก ผัดใส่ไข่ค่ะ <laughs> หรี่ไฟแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้น้ำผักออก ให้น้ำผักออกมา อาจจะเติมน้ำนิดๆ เดี๋ยวมันจะ แห้งไป โอเค ปิด อืม วันหมดเป็น ประมาณสองขวด ก็ถ้าเราทำอาหารกินเองคุมอาหารไม่มีน้ำตาล เฉพาะผักต้นหอม มะเขือเทศ ผักอันนี้หวานพอแล้วค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงค่ะ อาจจะใส่ซีอิ๊วน้ำปลา พอค่ะ พริกไทย ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> สุขภาพก็จะดี ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะคะ ขอโทษนะคะ เพิ่งจะ ฉี่ไปครั้งเดียว เอ่อ คือว่าเราคุมได้ กินข้าวเหนียว กินนะของหวานน้ำตาลมันเยอะค่ะ ผลไม้ก็กินพวกที่ไม่ค่อยมีน้ำตาลค่ะ <laughs> ออนสิริเก่งเนาะ อ่ากาแฟก็กินแต่กาแฟดำค่ะ กาแฟเม็ดก็มีอยู่ เดี๋ยวจะบดกาแฟเม็ด อืม โอเค นี่ฝาหม้อแบนติ๊ตี แล้วก็หม้ออยู่ไหนไม่รู้ น้องกายค่ะ น้องกายเอาไปออกค่าย <laughs> ยังมีคลิปอยู่นะคะ <laughs> กลับมาหม้อบูบิบูบี้หมด <laughs> มีดก็หาย <laughs> เอามีดใหญ่ไป ไปสับฟืน ไปตัดฟืน หาย หม้อก็บูบ <laughs> ฝาก็เหลือแต่ฝาไม่รู้หม้อไปไหน <coughs> เดือดแล้วค่ะ เร่งไฟหน่อย <laughs> เมื่อกี้หรี่ไฟไว้ค่ะ หรี่ไฟแล้วก็ปิดฝา เพราะว่าผักจะได้นิ่มๆหน่อย สามหยดค่ะ ซีอิ๊ว เพราะว่าเราแก่แล้ว ฟันฟางไม่ค่อยดี <laughs> ต้องให้ผักนิ่มหน่อย ปิดฝา อืม หอม หอมหอม โอเคค่ะ อย่างละสามก็พอเนาะ อ่า ถ้าผักนิ่มนะ เดี๋ยวค่อยใส่ เอ่อ ไข่นะคะ ไข่ไม่มีเลือดไม่เป็นไร <laughs> นี่ก็ข้าวค่ะ หุงแล้วค่ะ หุง หม้อสแตนเลสหนาหนาละอุดีค่ะ ร้อนดี เอ่อ การนึ่งหุงข้าวแล้วก็ ใส่ข้าวเหนียวไปกำหนึ่งค่ะ ถ้าข้าวเจ้าสามกิโล แล้วข้าวเหนียวครึ่ง สักครึ่งกิโลก็เยอะไปอยู่ แต่ก็โอเค ใช้ได้ ยิ่งข้าวเก่าก็โอเคค่ะ ใส่ข้าวเหนียวไปแล้วเขาจะได้ไม่ร่วน งั้นโอ้โห ข้าวแห้งอักหยาก ร่วน ร่วนเลอะเลอะ ข้าวผุยเลอะเลอะ <laughs> บะลำบะดี ใส่ข้าวเหนียวไปเจ้าเจ้า มันจะได้นิ่ม ข้าวจะได้นิ่ม นี่ค่ะ อืม เกือบได้ที่แล้วค่ะ อือหือ นี่ค่ะ ไข่ อุ๊บ มือไม่แม่น <laughs> โอ้โห ไข่ซื้อที่ไหนเนี่ย อ๋อ เซเว่น วันก่อนสั่งเซเว่น แข็งโป๊กดีค่ะ นี่ค่ะ กบกบไว้ โอเค ปิดไว้นิดหน่อย อืม บรรยากาศดี มีความสุข ได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆ อาหาร อยู่ได้ทั้งวันค่ะ อาจจะถึงพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ต่อยอดทำได้เรื่อยๆค่ะ เนี่ยต้มมาม่าคุณจะตักผักนี่ใส่ก็ได้อร่อย ไม่ใช่ไปกินมาม่าเฉยๆ ไข่ก็อยู่ในนี้ละ แต่เด็กเขาไม่เอานะคะ ไม่ยอมเอาเลยน้องกาย ใส่ข้าวต้มก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ข้าวเหลือก็เอามาต้มด้วยกัน อร่อย นี่ค่ะ นี่เราก็จะเอาแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ไม่ต้องชิม ไม่ต้องเค็ม โอเคค่ะ เรียบร้อย <laughs> อร่อย อร่อย แม่ครัวอยู่ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ